สวัสดีเพื่อนช่างทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว กระติกน้ำร้อน ยี่ห้ออะไร นี่นะครับมิตซู รับประกัน3 ปี โอ้โห นี่ของแท้ต้องมีตัวนี้นะครับ มอก.นี่ของแท้ต้องมีตัวนี้นะครับ มีมอก.ประหยัด เบอร์ 5นี่นะครับ มอก.นี่นะครับนี่ของแท้นะครับ ไม่เหมือนเมื่อคลิปก่อนนะครับที่ผมรีวิวหม้อหุงข้าว มันไม่มีมอก.นะครับ นี่มีมอก.มอก.ก็แสดงว่า กระติกน้ำร้อนตัวนี้ เกรด A นะครับ ลูกค้าบอกว่า ติกน้ำร้อนไฟไม่เข้านะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเช็ค ไฟมันไม่เข้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ตั้งไปมิเตอร์ไปที่ R คูณ 1นะ R คูณ 1นี่ครับ ตั้งไปที่ R คูณ 1แล้วเราก็จะวัดสาย นะครับ ปลั๊กไฟมัน จิ้มไปแล้วเราก็จิ้ม นี่ขึ้นนะครับ ดูมิเตอร์สังเกตมิเตอร์นะครับนี่ กลับด้าน นี่ขึ้นนะครับ สังเกตมิเตอร์ ขึ้นกลับด้าน ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าสายตัวนี้ ไม่เสียนะครับใช้ได้ ใช้ได้อยู่ ความจริงผมก็ได้รื้อออกมาแล้วล่ะครับได้รื้อออกมารื้อตูดมันออกมาแล้วผมลืมถ่ายคลิป รื้อตูดรื้อ น็อต2 ตัวออกมาแล้ว ผมลืมถ่ายคลิปพอดี ลูกค้าเขารีบ <coughs> เราก็มาดูด้านในมันนะครับ มาดูด้านใน มาดูตรงตูดของมันเลยผมได้รื้อน็อตออกมาแล้วแหละ น็อตออกมาแล้วนะครับนี่ สรุปว่าสาย เส้นนี้ครับขาด เนี่ยสายเส้นนี้ขาดที่มันจะไปเข้ากับ ไส้ความร้อนนะครับไส้ความร้อนของมันอยู่ข้างในนี่นะครับ ไส้ความร้อนของมันขาด ทีนี้ผมก็จะถอด น็อต จะเอา ข้างในมันออกมา ถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับน็อตตัวนี้ที่ว่ามันมายึดลงโครงตัวนี้นะ ส่วนมากพวกที่เป็นมีมอกเนี่ยมันจะยึด กาว แล้วก็มาลงโครงตัวนี้นะ จะยึดกาวมันก็แล้วก็มาลงโครง แต่ถ้าไม่มีมอกส่วนมากจะ มันจะไม่มองจุดนี้นะครับจุดเล็กๆน้อยๆ ถอดน็อตออกมาแล้ว ออกมา ใครที่จำได้ก็โอเคนะครับใครจำไม่ได้เหมือนผมก็ mark อย่าประมาท คนสมองไม่ดีก็อย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ จะถอด เดี๋ยวผมสังเกตดูก่อนนะครับ มีน็อตอยู่ ถอดตรงที่ว่าไฟบอกสถานะนี่นะครับออก เพราะว่ามันจะต้องถอดทั้งยวง ตรงที่ว่าไฟบอกสถานะนี่นะตัวนี้นะ ไฟสีแดงสีเหลืองสีอะไรเนี่ยออก เพราะว่ามันจะต้องถอดทั้งยวงนะครับ นี่นะครับ ไฟบอกสถานะ แล้วก็ mark อีกแล้ว mark แล้วคนจำไม่ได้มันก็ต้อง mark อีกแล้ว เวลาเราประกอบมันจะได้ง่ายนะครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่ง คิดอยู่ว่าไอตัวนี้ไปไงตัวนี้มาไงนะครับถอดแบบนี้นะครับ ถอดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยไส้ความร้อนมันอยู่ตรงนี้นะครับ ขาดเลย ขาดเลย ขาดเลยนะครับ ขาด รื้อออกมา ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่านะ ที่ประจวบนี่หายากหน่อย อะไรไอ้พวกนี้ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยซ่อมกัน แสดงว่าประจวบนี่มีแต่คนรวยๆนะ พังซื้อใหม่พังซื้อใหม่ กูเป็นช่างก็เลยต้องจะตกงานออก ไม่มีการซ่อม แบบนี้ จะเอาอะไรกิน ขาก็เดินไม่ได้ จะไปทำงานก่อสร้างเหมือนเขาก็ไปไม่ได้ มีไม่มีเลยก็ต้องนั่งอยู่แบบนี้ มาร์กอีกแล้ว มาร์กอีกแล้ว จำไม่ได้แล้วก็ต้อง mark การ mark นี่ดี มีผลดีอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราประกอบ เครื่อง เราจะได้รู้ว่า มันอยู่ทางด้านไหน ใส่ความร้อนของมันขาดนี่ครับนี่ ผมจะวัดทางด้านนี้นะครับเอา หายไปไหนวะนี่ ผมจะวัดทางด้านนี้นะ ทางด้านนี้ แล้วก็มาวัดทางด้านนี้ว่า ขดข้างในมันขาดไหม แล้วก็ตั้งไป R คูณ 1นี่แหละครับ ตรงมิเตอร์นะ วัดตรงนี้เลยก็ได้นี่ วัดตรงนี้เลยก็ได้ วัดตรงนี้แล้วก็เราก็จะมาวัดตรงนี้ ไอ้มิเตอร์ขึ้นนะมิเตอร์ เนี่ยขึ้นแล้วก็วัดข้ามมาตรงนี้ นี่ขึ้นนะครับเนี่ย ขึ้น แถวนี้จบเลย แถวนี้จบเลย นี่ขึ้น หายไปแล้วครับ ไม่เจอแล้ว หายไปแล้ว หาไม่เจอแล้ว โอ้ยไส้ รั่วลงกาวด้วย ไส้รั่วครับ นะสังเกตนะ เนี่ยไส้รั่วลงกาวแบบนี้ไม่ได้ครับ ช็อตตายแน่ๆแบบเนี้ย เราต้องเปลี่ยน ถอดทางด้านนี้เลยครับ ไม่ออกแม่งเลย มีปุ่มล็อกอยู่มันไม่ออก งัดเลยครับ เอาวิชามารมาใช้เลยทีนี้ งัดเลยเอาวิชามารมาใช้เลย มันจะมาไม่เหมือนกัน โอ้มาไม่เหมือนกันเราก็ตัดตรงนี้เลยครับ ตัดตรงนี้ดีกว่าตัดตรงนี้เลย ตัดตรงไหนดี ตัดทางด้านนี้ ตัวนี้มันก็จะไปด้วยตัดตรงนี้แล้วปะ นี่นะครับ นะ ไม่ บวม แสดงว่าอาการนี้เกิดสาเหตุเกิดจาก ฟังเอาไว้นะครับเพื่อนช่าง อาการนี้ที่เคยเจอบ่อยๆนะ มันจะเกิดจาก น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งทำให้ ไส้ความร้อนตัวนี้ ช็อตนะครับ น้ำแห้ง น้ำในกระติกนะน้ำในกระติกน้ำร้อนนี่แห้งนะครับ มัวแต่กินกัน เนี่ยมันขึ้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยช็อตคนนะแบบเนี้ยไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ โดนแน่แบบเนี้ยเอามือล้วงก็โดนแน่เนี่ย ผมถึงบอก คุณแม่บ้านหรือว่า เพื่อนช่างที่เรียนจบใหม่ๆนะว่า หม้อหุงข้าวก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าระวังที่ว่าถ้าว่ามันรั่วแบบนี้ระวังเด็กนะเนี่ย ระวังเด็กถ้าเด็กมาจับมาอะไรเนี่ย เพราะว่าเด็กนี่ผิวเขาจะบางกว่าผู้ใหญ่นะครับ เนี่ย ส่วนมากเด็กเขาจะไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าอ่ะ พอเวลามา เอามือล้วงลงไปนี่ ตายได้นะครับ แบบนี้ตายได้นะ เด็ก เพราะเวลาถ้าผู้ใหญ่นี่ไฟรั่วเรายังกระตุกออกได้กระตุกตัวเองออกมาได้ด้วยความที่บอกว่า ความเขาเรียกอะไรความเคยชินนะเนาะเราโดนอะไรหน่อยแล้วก็จะกระตุกออกมาได้แต่สำหรับเด็กนี่มันจะกำอย่างเดียวนะ พอไฟดูดปุ๊บก็จะกำแน่นเลยแหละ เขาจะไม่มี เขาเรียกอะไรวิจารณญาณที่จะต้อง ดึงมือตัวเองออกนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าซ่อมเกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ระวัง ระวังนะครับระวังกับเด็กมากๆเลยเนี่ย ไม่ได้นะครับเนี่ย ไฟมันรั่วเนี่ย ไฟมันรั่วระวังมากๆเลยครับเนี่ยไฟมันรั่ว เข็มมิเตอร์ปกติมันจะไม่ขึ้นนะครับ วัดไส้เนี่ยวัดไส้ตัวเนี้ย วัดไส้ตัวเนี้ยกับวัดโครงนะวัดไส้ตัวเนี้ยกับวัดโครงมันจะไม่ขึ้นนะครับนี่มันขึ้นนี่เห็นไหม เนี่ย นี่ระวังให้ได้เลยผมเกี่ยวกับเด็กเนี่ย ไม่ได้นะครับ ผมถึงแนะนำ เพื่อนช่าง หรือว่าแม่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านที่มี เด็กตัวเล็กๆทุกคลิปแล้วครับที่ผมทำคลิปออกไปเนี่ยผมจะแนะนำเลยว่า แบบนี้ดีไหมแบบนี้เด็กเป็นยังไงบ้างผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะแนะนำบ่อยๆก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเพื่อนๆที่ใครมีลูกมีหลาน ที่ มีลูกมีหลานนะครับเด็กตัวเล็กๆ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าความกว้างของมัน ขนาดไหนนะครับเราก็ใช้ตลับเมตร มาวัดตรงกลางเลยนะครับก็จะได้อยู่14เซน เนี่ยได้อยู่14เซนนะครับเนี่ย 14 เซนเป๊ะหรือว่า5 นิ้วครึ่งนะครับ5 นิ้วครึ่งเราก็จะสั่งซื้อแบบนี้14 เซนไส้เดียวเขาเรียกไส้เดียวนะ ทุกวันนี้มันจะเป็น3ไส้ รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้จะเป็น3ไส้นะรุ่นเก่านี่จะเป็นไส้เดียว เป็นไส้เดียวเขาเรียกไส้เดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ต้องโทรไปถามทางร้านเขานะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่14 เซน หรือว่า5 นิ้วครึ่งนะครับ มาตรฐานของเขา เดี๋ยวผมจะไป หาซื้อ หรือว่าโทรไปถามทางร้านที่ขายไอ้นี่ก่อนนะครับว่าเขามีขายไหมแล้วราคาเท่าไหร่แล้วผมจะได้แจ้งลูกค้าอีกทีนะครับว่าราคาเท่าไหร่ แจ้งลูกค้าไปแล้วก็เราจะ ได้ รู้ว่าราคามันเท่าไหร่วัด14 เซนนะครับเนี่ย14 เซน5 นิ้วครึ่ง นะครับนี่ กระติกน้ำร้อนนะเป็นออโต้นะครับตัวนี้เป็นออโต้เวลา หม้อเดือดจัดๆแล้วมันจะตัดของมันเองนะครับตัวนี้ตัดไม่ให้ไฟเข้า จะตัดตัวนี้จะดำเนินการตัดทันทีเลยตับ แล้วไฟก็จะไม่เข้านะครับหม้อก็จะไม่ร้อนจัดถ้าไม่มีตัวนี้ หม้อเดือดก็จะเดือดปุ๊บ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 เดือดจนน้ำแห้งเลยแหละครับ แต่ถ้าเขาทำตัวนี้มาสำหรับพอหม้อเดือดแล้วตัวนี้จะทำหน้าที่คือตัดไม่ให้ไฟวิ่งเข้านะครับวิ่งเข้าเครื่อง ทุกวันจะเป็นแบบนี้ที่มีมอกนะที่ไม่มีมอกนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีตัวนี้นะครับเพื่อนๆแต่จะไม่ค่อยมีตัวนี้ ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวก็ต่อตรงเลยว่างั้นจะไม่มีหม้อหุงข้าวจะไม่มีออโต้ตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้ ไส้พวกนี้ นี่มันน่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่า เพราะเครื่องรุ่นใหม่ทุกวันนี้กระติกน้ำร้อนรุ่นใหม่ทุกวันนี้มันจะเป็นสามไส้นะ สามไส้ เป็นสามไส้ด้านใดด้านหนึ่งมันจะออกสองเส้นด้านนี้มันจะออกเส้นเดียวตัวนั้นจะร้อนกว่าตัวนี้นะครับ จะร้อนกว่าตัวนี้เยอะ ผมก็จะมาเก็บ พวก น็อตพวกอุปกรณ์ของมันเอาไว้ เพราะว่าผมต้องรอ อะไหล่ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่า ทางร้านเขาจะมีหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจก็เก็บใส่ถุง เอาไว้ก่อนครับพวกน็อต ที่เราถอดออกเนี่ยนะ เพราะว่าเราซื้อไส้มามันจะไม่มีน็อตแถมมานะครับ จะเป็นจุดใครจุดมันเลยจะไม่มีน็อตไอ้พวกนี้แถมมานะครับ ระวังอย่าให้หายนะครับ เพื่อนช่างทุกคนถ้าหายมานี่โอ้โห ตามหากันลำบากนะครับ ผมเคยเจอสมัยก่อนผมไปฝึกงานอยู่ที่ขอนแก่นอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ตอนนั้นผมเรียนจบใหม่ๆนะ ก็ไม่เป็นอะไรกับเขาหรอกสมัยเรียนจบเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว เรียนจบมาใหม่ๆก็ไม่รู้อีโนอีเน่ก็ไปฝึกงานกับ ช่างใหญ่เขา ที่อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็เรียนจบมาใหม่ๆผมก็ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้หาอะไรกับเขาหรอกพอไปฝึกงานปุ๊บ มันอยู่กันหลายคนนะครับอยู่กันหลายคนเป็นร้านใหญ่อยู่กันหลายคน พอ รื้อออกมาปุ๊บ น็อตมันเกินหาตัวที่ใส่ น็อตรูที่ใส่น็อตไม่มี ทำยังไงดี หารูที่ใส่น็อตไม่มีทำไงดี ไอ้ช่างคนนั้นมันก็เฟี้ยงน็อตทิ้งเลยพอดีหัวหน้าใหญ่มา เขาก็มาถึงเขาว่าน็อตตัวนี้หายไปไหน อ้าวไม่รู้ทีนี้ตามหากันมั่วตัวไปหมดเลย น็อตหายนะครับ มาเรามาต่อกันครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี่ลูกค้าเข้า ก็เลยต้อง stop เอาไว้ก่อน <coughs> พูดไปถึงไหนนะ <coughs> สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่ตามห้องเช่า เป็นคอนโดหรือว่าอะไรเนี่ยต้องควรระวังนะครับสำหรับเด็กๆเพราะว่า ถ้าเราอยู่ตามคอนโดหรือว่าตามห้องเช่าอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนี่ย เข้าไปข้างในแล้วส่วนมากเด็กๆเขาจะไม่ค่อยใส่รองเท้ากันนะครับถ้าเจอแบบนี้แบบที่ผมว่าที่ว่าไส้มันรั่วแบบนี้นะ ส่วนมาก เราต้องควรระวังนะครับ วิธีแก้เราจะทำยังไงกลัวเด็กๆกลัวไฟช็อตเด็กๆนะครับใช้ผ้าเช็ดเท้าเราเนี่ยนะครับ เอากระติกน้ำร้อนวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ผ้าเช็ดเท้าเราเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนั้นแล้วก็สอนเด็กว่าก่อนที่หนูจะ ตักข้าวหรือว่ามาตักข้าวหรือว่ามารินน้ำกินเนี่ยให้เหยียบตรงนี้นะอย่าไปเหยียบพื้นปูนนะครับวิธีแก้ง่ายๆคุณพ่อคุณแม่ก็ควรระมัดระวังไว้นะครับแบบนี้ถ้าไฟรั่วแบบนี้เด็กๆเรียบร้อยครับไฟรั่วแบบนี้นะ ครับคลิปนี้ก็คงจะไร้สาระไปหน่อยไม่ค่อยมีสาระหรอกคลิปนี้ ก็คงจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆฝาก กดขาดกดตะไคร้กดหัวใจติดตามให้หน่อยนะครับใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ ช่างบ้านนอก ช่างหอยก็กล่าวคำว่าลาไปแล้วครับเพื่อนช่างทุกคนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป กดหัวใจให้หน่อยนะครับกดติดตามให้ด้วยจ้าไปแล้วครับเพื่อนๆช่างบ๊ายบาย